และนี่ก็คือปูนิ่มผัดพริกไทยดำนะทุกคนเป็นปูนิ่มที่ มันกำลังลอกคราบอ่ะก็คือกินได้ทั้งตัวเลยนะครับไม่ต้องปอกเปลือกนะเพราะว่ามันเป็นปูนิ่มมันเป็นปูลอกคราบผัดพริกไทยดำครับอันนี้ประมาณ ราคา300 บาทครับอันนี้300 บาทนะเยอะมากทุกคนนะนี่ใหญ่ๆเลยครับโอ้โห อันนี้เหมือนเป็นไข่มันอะทุกคนเนี่ย เหมือนเป็นไข่ปูอะ เห็นไหม เนี่ย โอ้ว้าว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 โอ้โหดูเนื้อมันดิ ดูเนื้อมัน สุดยอดสุดยอด และตรงนี้ก็จะเป็นหอยเชลล์นะครับนี่ นี่ก็จะเป็นหอยเชลล์ผัด ฉ่าหอยเชลล์ครับ อันนี้จะ จานละ280เยอะมากนะเยอะมากผมกินไปเยอะแล้วเนี่ย แล้วนี่ผัดเหลียง ผัดเหลียงใส่ไข่ครับ และที่เด็ดที่สุดนะทุกคน150 บาทอภิมหาโคตรเยอะ โคตรอภิมหาเยอะกันเลยทีเดียวนี่คือสั่งแค่แกงจืดอย่างเดียวก็จบแล้วนะ
อิ่มเลย
อิ่มเลยมันเยอะมาก
แต่ว่าวันนี้ ตั้งแต่เรามา เรายังไม่ได้กินของใต้กันเลยสักวัน
นี่ และนี่ก็คือมื้อหนักที่สุดนะ มื้อหนักที่สุด ขอตัวรับประทาน ของดีก่อน
ถ้าใครหิวตอน 3-4 ทุ่มก็ขออภัยด้วยนะ
อืม อื้อฮือปูนิ่มอร่อยมาก
แต่ครั้งแรกของพี่กรณ์ที่พี่กรณ์เคยกินปูนิ่มใช่ไหมคะ
โอ้ ปูอร่อยมาก
อืม
นี่ๆเดี๋ยวฉีกให้ดูนะเดี๋ยวฉีกให้ดูนะเออ ว้าว
อุ้ยฉ่ำๆเลยอ่ะ
โอ้โฮเนี่ย สุดยอดอะ มันขาวจั๊วะ อืม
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 อืมอร่อย
โอ้โฮ
อืมอร่อยจริงอ่ะ
อื้อฮือจะอยู่ทำไมจะถ่ายอะไรเยอะแยะ เร็ว
จบเลยพอเลยพอเลยเลิกถ่ายละ
<chuckles>
ปูนิ่มอร่อยมาก
อืมสุดยอด อื้อฮือ
เอ๊ะแล้วเมื่อกี้หอยเชลล์เป็นไงบ้างอ่ะ
โอ้โฮนิ่มมาก
เด้งปะ
ใครมาที่นี่นะ ครัวตังเกแนะนำเลย ปูนิ่มปูนิ่ม
หอยเชลล์ด้วย
สุดยอด หอยเชลล์ด้วย
หอยเชลล์เด้งๆเลยอ่ะ
อืม
อืม ไปแล้วนะ
อื้อฮือ
กินแล้วนะ โหเบิ้ลข้าวสองจานเลยนะเธอเนี่ย
อืม อื้อฮือ
มันสั่งข้าวมารอแล้ว
อืม โคตรอร่อย
โคตรน่าโดนถีบเลย โอเคแค่นี้แหละไปกินกันต่อ
สวัสดีตอนเช้าทุกคน วันนี้เราอยู่ที่อนาวิลล่า ตังเก
รีสอร์ท
รีสอร์ทอ่ะบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ ตอนนี้พระอาทิตย์เพิ่งขึ้นนะ ดูมันก็จะเป็นโซนใหม่ แล้วก็จะเป็นวิวภูเขา แบบนี้เลย โอ้ แล้วก็ อุ้ย ตรงนี้
เละ
เละ ห้องนอนเล็กมาก
โหแขนดำปีเลยดำกว่าเดิม
ห้องไม่ได้ใหญ่อะห้องไม่ได้ใหญ่แต่วิวดีวิวดีเช่าชัง
ห้องไม่ใหญ่ ห้องไม่ใหญ่นะแต่วิวดี
ห้องไม่ใหญ่แต่วิวดี
มันมีกิจกรรมให้ทำเยอะเลยอะ
อันนี้ก็ออกมาด้านนอก นี่คือ
เข้าใจไหมอะ
ยัง อันนี้คือมอเตอร์ไซค์ของเรา และนี่คือหน้าตาข้างนอกครับ นี่ มันก็จะยาวๆแบบนี้เลย แล้วก็ติดภูเขาชมบรรยากาศไป
แล้วก็ถ้าเป็นห้องที่เขา renovate ใหม่ใช่ปะเขาก็จะมี
อ๋ออ่างอาบน้ำอ๋อ
อ่างอาบน้ำด้านหน้า
มีอ่างอาบน้ำด้วย
อืม
เนี่ยห้องก็จะเป็นแบบอย่างนี้ครับอันนี้คือรีโนเวทใหม่
ใช่
ส่วนอันนี้รุ่นเก่าที่เราอยู่นี่คือรุ่นเก่า
เออ
ตอนนี้มันเช้าเราต้องรีบทำกิจกรรมหน่อยเพราะว่า
เดี๋ยวแดดร้อน
เดี๋ยวแดดแรงแล้วก็เราต้องกลับมา ที่พักอาบน้ำ อะไรก็ดีสวยมากตรงนี้ทางเดิน แล้วเขาก็มีสระบัวพายเรือได้ด้วยนะครับ
อืม
ตรงนี้ก็ได้เวลาที่จะเป็นอาหารเช้า แต่ว่าก็ยังไม่ กินกันนะเดี๋ยวรออีกนิดนึง
อืม
เนี่ยเป็นสระบัว แล้วก็ชม ภูเขาไปเอ้ยมันมีเรือพายได้ด้วยนะ
ชอบที่นี่อย่างหนึ่งก็คือว่าเขามีร้านอาหารเป็นของตัวเอง
อืม
คือเดินไปอีกนิดหนึ่งอะร้านอาหารเมื่อวานที่เรานั่งกินกันน่ะ
อืม
นั่นแหละมันเป็นของเขาเองเลยแล้วราคาแพงไหมพี่กรณ์
อืม ราคาก็สูงอยู่นะแต่ก็อร่อย
อืม อร่อย
อร่อย
แล้วมันไม่ได้น้อยไงคือแบบมันเยอะมากเมื่อวานหอยเชลล์พี่กรณ์280
ใช่ๆเยอะเยอะ อืม
หอยเชลล์เกือบ20ตัว
เออหอยเยอะอยู่ก็คือราคาสูงแต่ปริมาณอาหารไม่น้อย
เออ สมเหตุสมผลมาก
สมเหตุสมผลใช่กินกันหลายคนอ่ะมันเป็นครอบครัว
คุ้มใช่เมื่อวานเราสองคนสั่งมา4อย่างกินไม่หมด
กินไม่หมดโดยเฉพาะแกงจืด150บัดถ้วยบะเฮอะบะเฮิมเลย <laughs> โดยเฉพาะปูนิ่มนะ
เพิ่มเลย
ปูนิ่มอร่อยมาก
พี่โก ครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรกที่กินปูนิ่มปกติไม่ค่อยกินพวกนี้ไม่ค่อยอรรถรสเท่าไหร่ของทะเล
พี่ก็ไม่ค่อยกินกุ้ง ไม่ค่อยกินพวกปูเพราะว่าพี่กรเป็นคนขี้เกียจแกะ
เนี่ยครับพื้นที่เขากว้างสามารถปั่นจักรยานได้สบาย แล้วก็ปั่นเป็นวงกลมได้เลยนะเราไปตรงนู้นเป็นวงกลม สบายๆเลยนะครับ ต้องตื่นเช้ากว่านี้นะประมาณ6 โมงเช้าอ่ะกำลังสวยเลยครับแล้วก็ปั่น ออกกำลังกายในพื้นที่ สุดยอดกันเลยนะครับนี่ครับ คือที่เนี่ย ถ้าเอาความเงียบสงบผ่านเลย ถ้าเอาความ เงียบสงบผ่าน อันนี้ก็คือวิวที่รับประทานอาหาร ก็จะอยู่ข้างหน้าเลยนะ ก็จะอยู่ข้างหน้าทางเข้าเลยนะครับสำหรับตรงนี้นะ คือเดี๋ยวนี้ไปพักที่ไหนก็ตามครับเวลาเราไปกินอาหารเช้าเนี่ยเขาก็จะถามมาห้องมาจากห้องอะไรจ๊ะมาจากห้องไหนครับ ใช่ไหมแต่ที่นี่ เขาก็จะมีเป็น บัตรนะครับบัตรแสดงว่าเรามาจาก ที่นี่มาจาก การพัก สถานที่แห่งนี้ก็จะมีบัตรนั่นเอง ประมาณนี้ครับ ว้าวข้างหลังผมมันสุดยอดจริงๆ
นครศรีธรรมราชก็จะมีที่เที่ยวมากมายหลายที่กันเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหาดหินงาม จุดชมวิวขนอมนะครับ วัดเจดีย์ไอ้ไข่ เราก็เคยพาทุกๆคนไปรับชมไปเดินดูบรรยากาศกันมาแล้วนะครับ วันนี้ก็จะขอไปที่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับ
และนี่ก็คือรอยพระพุทธบาทนะครับ เป็นรอยพระพุทธบาทจำลอง ก็ ทำบุญครับ เผื่อมีโชคมีลาภกับเขาบ้าง ที่ทุกๆคนเห็นอยู่นี้เป็นองค์เจดีย์ที่ ใหญ่ที่สุดเลยนะครับใจกลาง วัดแห่งนี้นะครับสุดยอดกันเลยทีเดียว องค์พระปฐมเจดีย์นี่เหมือน นครปฐมเลยนะทุกคนใหญ่มากนะและด้านเห็นยอดๆตรงนั้นเขาก็กำลังบูรณะซ่อมแซมกันอยู่นะครับแล้วก็มีเจดีย์รายล้อมไปด้วย เพียบเลยครับอันนี้ผมขออภัยด้วยนะครับผม ไม่ สามารถนำข้อมูลเรื่องเล่าประวัติศาสตร์ความเชื่อหรือใดๆทั้งสิ้นนะครับวันนี้พาทุกๆคนมารับชมบรรยากาศ โดยรวมๆนะครับว่า วัด มหาธาตุในจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นเช่นไรนะครับ นี่ครับก็จะเป็นยอดเจดีย์เพียบเลยนะครับทุกคน สุดยอดกันเลยทีเดียวนะ
กำลังอ่านอยู่กำลังอ่านประวัติของที่นี่
อ๋อกำลัง
โอ้เขามีมานานมากแล้วนะตั้งแต่สมัยอยุธยา เฮ้ยเก่าแก่มากอะ ใช่จริงด้วย
เนี่ย
นี่ไง
เราอยู่ใต้ฐานเจดีย์เมื่อกี้เราก็มุดลอดมาครับ เนี่ย ใต้ฐานเจดีย์ ครับใต้ฐานเจดีย์ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะทุกคน แล้วก็ เดินวนได้ก็จะมีพระพุทธรูปเก่าๆนะครับ เก่ามากนะทุกคน เก่ามากครับเก่ามาก ดูเหล็กเลยครับ เหล็กที่เขาเก็บเอาไว้ นี่ครับ องค์นี้แปลกตามากเลยไม่เคยเห็นนะ นี่ครับ เหมือนพระพุทธรูปจิ๋วอะครับ
รู้สึกไหม
ใช่ใช่ใช่
รู้สึกว่าแบบขลังรู้สึกว่ามีอะไร
ขลัง มีอะไรให้เราน่า
ค้นหาเลย
ค้นหา แล้วก็มีคลองครับ
ของ
คล้อง ดูสิเขาตีกันจนบุบเลย ตีจนบุบ ถ้าใครมีโอกาสมาที่นี่ก็แวะมานะครับ ก็บริเวณใต้ฐานเจดีย์องค์ใหญ่บรรยากาศค่อนข้างจะดีเย็นนะครับลมโกรกดีมากเลย แต่ว่ามันใช้เสียงนะจุ๊จุ
เมื่อกี้มาไม่มีคนเลยตอนนี้คนเยอะแล้วอะเห็นปะ
ตรงนี้ก่อนเข้าก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนนะครับ แล้วก็ทางเข้าก็เข้าไปได้เลย เปิด 8:30 ถึง 4 โมงเย็น ปิดเวลา 4 โมงครึ่งครับ ถ้าพิพิธภัณฑ์เนี่ยจะปิด 4 โมง
สุดสัปดาห์นี้นะครับ หรือว่าวันหยุดยาวอะไรก็ดีครับ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะท่องเที่ยวกันที่ไหนก็แล้วแต่นะ PK Travel for you ก็ขอให้ทุกๆคนเนี่ยเดินทางปลอดภัยและก็เที่ยวเผื่อเราสองคนด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยที่รับชมจนจบคลิปนี้นะ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปตอนต่อไปนะครับ บ๊ายบาย